จินตนาขอสวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบ วันพุธค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ลงของเซียนอุดรไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยของอ่า แม่สว่างนะคะคุณผู้ชม แม่สว่างงวดเมื่อกี้นี่เข้าเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม แปดเจ็ดค่ะ จัดให้เลยค่ะคุณผู้ชมงวดนี้ไม่ตามไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลขของเพิ่นประวัติเพิ่นอยู่ใน ช่องของเจ๊แดงค่ะ เจ๊แดงเพิ่นให้จินตนามาเนาะค่ะคุณผู้ชมตัวเลขที่เข้าแม่นๆค่ะเพิ่นอยากให้คุณผู้ชมในช่องจินตนาได้เห็นนำค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยให้มานำจินตนาขอขอบพระคุณเจ๊แดงหลายๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณที่ให้ตัวเลขมาแล้วก็แบ่งปันมาให้ค่ะคุณผู้ชมอ่าตัวเลขที่มันเข้าอยากให้คนได้เบิ่งได้เห็นนำจังซี่นะคะให้เขาเจ้าถืกนำจังซี่แหมค่ะเพิ่นเพิ่นมีความเมตตาเนาะค่ะเนาะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณไปยังแม่สว่างนำค่ะเพิ่นที่เพิ่นให้ตัวเลขอ่าจินตนาได้ลงในช่องจินตนา Channel เนาะค่ะคุณผู้ชมเบิ่งของจินตนางวดที่แล้วจะเห็นตัวเลขของแม่สว่างเด้อค่ะของเลขแม่สว่างนะเข้าตรงๆเลยเด้อค่ะอ่า แปดเจ็ดของเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะก็เข้าค่ะ แล้วก็จินตนาก็จะลงแนวทางของไอ้นั่นต่อเด้อค่ะคุณผู้ชมหลังจากแม่สว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะลงแนวทางของไอ้ เซียนกุดจับค่ะคุณผู้ชม เนาะลงต่อกันเลยเพราะว่า จะได้บ่ต้องค้างไว้หลายเนาะค่ะรอมื้อนั้นมื้อนี้ก็ย้านคุณผู้ชมลืมแหมค่ะจินตนาย้านลืมเพราะว่า อ่าเปรียบเทียบใส่กับตัวเองเนาะค่ะคุณผู้ชมนึกถึงใจท่านใจเรา อ่าลงไปเร็วหลายตัวเลขจักมาจักว่าสำนักจักว่ามาแต่ไสแหน่จังซี่นะคะจักสิมาตรงกันบ่ตรงกันแหน่ การลงไปก่อนแล้วที่นี่ฮือเคยเบิ่งผ่านๆตาอยู่มันลืมจังซี่แหมค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลย บ่ค่อยอยากฟ้าวลงแหมค่ะก็เลยช้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามก็เลยเอามาลงใกล้ๆมอๆใกล้ๆมือเลขสิออกให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะสิได้จำได้พร้อมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวนะคะจินตนาหา ของแม่สว่างงวดที่แล้วให้ดูก่อนค่ะ จินตนาเอาไว้ใส่ เอาเดี๋ยวเบิ่งนี่ไปก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ จินตนาขอเตือนไว้ก่อนค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะการรับชมรับฟังคำอธิบายค่ะบางทีอธิบายอาจจะ อ่าล่วงเลยหรือว่าอาจอธิบายเกินความเป็นจริงเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องดูไปด้วยกันค่ะ จินตนาไม่อยากจะขี้โม้ขี้คุยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขเข้าคือเข้าค่ะ ถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้า เพราะว่ายังไงความจริงก็คือ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดอาจารย์เก่งปานใดกะกะกะมีหลุดค่ะคุณผู้ชม มันจับคู่ให้ไม่เข้าแต่ว่าเข้าตัวเด่นจังซี้นะผู้เพิ่นเก่งๆเนาะค่ะก็ยังหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชม นักปราชญ์ย่อมลู่หลงค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อ่าบ่มีแบบว่าสิมาเข้าได้ตรงๆตลอดเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะคุณผู้ชมเบิ่งไปนำกันก็แล้วกันค่ะจะได้บ่ต้องพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยง จินตนาก็บ่อยากให้คุณผู้ชมเสียทุนไปเนาะค่ะ อ่าคนเรามีมีทุนอยู่น้อยแล้วอยากได้กำไรมาเพิ่มเติมแต่กลับไปเสียทุนเราไปมันขาดทุนเราก็บ่อยาก อ่าเชียร์ไปตรงนั้นเนาะค่ะให้เบิ่งไปนำกันเอาค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าดวงก็สำคัญเนาะค่ะจินตนาคิดว่าสำคัญเลยค่ะเพราะว่า เหมือนจินตนาไปหาขอไสก็บ่ได้เนาะค่ะขอเลขขอเบอร์ขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางใดก็บ่ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นไปแค่เพิ่นเว้าซื่อๆ อ่าจมปากจมคอนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะคะเพิ่นกลับถูกจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยว่ามันขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะและหรือว่าคุณผู้ชมสิเชื่อบ่ <laughs> จินตนาก็เว้าไปเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่าเทื่ออ่ามีความเชื่อไปแนวทางเดียวกันค่ะเพราะว่า บางที เอ่อรางวัลที่หนึ่งย่างไปนำกัน เอายื่นให้ผู้นี้บ่เอาเนาะค่ะผู้นี้ว่าเอาเอาโลดเทื่อมันได้ก็ก็ซื้อจั่งซี้แหมค่ะก็ได้มาจั่งซี้แหมค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็เลยคิดว่าเป็นนำดวงแหมค่ะ อ่า คนเรามันก็ต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ บุญวาสนาต่างกันบุญน้อยบุญมากต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เอ่ออาศัยผู้เพิ่นดวงดีอาศัยเพิ่นผู้มีมีบุญบารมีหลายเนาะค่ะคุณผู้ชม อ่าเพิ่นเว้าอิหยังก็ก็แม่นจั่งซี้เนาะค่ะเว้าอิหยังก็ตรงเว้าอิหยังก็ ก็คือผู้มีความสัตย์ซื่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลยอ่ามีอิหยังที่ ที่ช่วยเหลือจั่งซี้แหมค่ะเนาะจินตนาคิดว่าหวาค่ะบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งซี้บ่เนาะค่ะเนาะก็คิดไปเพราะว่าบางครั้งเราก็เลยนั่งน้อยใจนั่งท้ออยู่ค่ะว่า คือท้อแท้จั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชมคือบ่คือเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นนำสิ่งนี้ล่ะเนาะค่ะ อ่า คันบ่คิดไปก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าบางทีเรานั่งอยู่เราก็คิดไปว่าเพิ่นคือดวงดีแท้เราบ่ได้นำเพิ่นด้วยความอยากเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบางคนก็จนเมื่อยเอ้าเมื่อยใจเมื่อยกายยังบ่พอยังมาเมื่อยใจนำทุนเราหายไปอีกจั่งซี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นทุกข์ทั้งใจเป็นทุกข์ทั้งกายเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่าการลงทุนค่ะคุณผู้ชมมันมีความเสี่ยง โดยเฉพาะกับตัวเลขเนาะค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังค่ะ ตัวเลขเพิ่นมีเข้ามีหลุดทุกเจ้าค่ะคุณผู้ชม ไม่แน่ไม่นอนค่ะ สิ่งที่บนสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือมีเข้ามีหลุดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม แน่นอนที่สุดเลยค่ะ จินตนาก็เลยอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องจินตนา Channel ทุกคนอยากให้มันๆปังๆร่ำๆรวยๆกันค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่หวังก็อยากให้สมหวังทุกคน อยากปรารถนาให้ได้พุ่นล่ะค่ะเนาะจินตนาก็ได้อยากให้คุณผู้ชมทุกคนบ่มีความทุกข์ค่ะ ให้ทุกคนปราศจากความทุกข์ยากลำบากใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอ่าจะที่เขามาเบิ่งอยู่ในช่องจินตนา Channel นี้แล้วเนาะค่ะ <laughs> เว้าถึงคำนี้จินตนานึกถึงเมื่อวานนี่ค่ะคุยกันอ่ากับช่องไอ้ลูกศิษย์พ่อเสริฐเนาะค่ะเพิ่นเลยว่าจินตนาควรสิเป็นนุ่งขาวห่มขาว <laughs> จินตนาจะไปอยู่เด้อค่ะนุ่งขาวห่มขาวเป็นบางครั้งค่ะแต่ว่าถ้าได้โกนผมเนาะค่ะเนาะอย่าให้ต้องปลงผมเลย <laughs> เว้าแบบนี้คือธรรมะธัมโมแล้วมาเว้าเรื่องเลขเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอืมบ่ผิดศีลหรอกเพราะว่าเราถือแค่ศีลห้าเนาะค่ะคุณผู้ชม <laughs> ก็ไม่ได้ถือจริงจังเนาะค่ะแต่แต่ก็ปฏิบัติได้ก็เท่าที่ได้นะคะคุณผู้ชมเอาค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันค่ะเพราะว่าแม่สว่างให้มางวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วให้มาก็คืออ่าเพิ่นบ่ให้ตัวเด่นเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ให้ตัวเด่นมาแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าค่ะคุณผู้ชมแต่งวดนี้เพิ่นก็บ่ให้ตัวเด่นอีกเด้อค่ะก็อาจสิเข้าอีกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าตัวเลขเพิ่นรู้สึกมันเป็นเรียงๆกันไหมค่ะมันเป็นเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะเป็นเรียงกันไปเบิดเลยเลขหลักเดียวไม่ไม่ผสมนะคะมันเบิ่งง่ายเนาะค่ะคือบ่ได้โดดหน้าโดดหลังเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะไปดูแนวทางของแม่สว่างค่ะที่เจ๊แดงให้มาค่ะเจ๊แดงให้มาอ่าเป็นเทื่อที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะอ่าส่วนย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ว่าประวัติเพิ่นเลขเพิ่นเข้าดีซ้ำใดหันให้ไปดูในช่องของเจ๊แดงเด้อค่ะเจ๊แดงที่เพิ่นอ่าเป็นผู้แบ่งปันให้จินตนามาเนาะค่ะเนาะให้ไปเบิ่งนำเพิ่นได้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็บ่ได้ไปรื้อเอาเบิดเนาะค่ะเพิ่นว่าอันอยากเห็นไปเบิ่งอยู่ในอันที่เพิ่นลงไปก่อนโลดว่าซั่นค่ะเจ๊แดงบอกมาเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เลยเอามาแต่ส่วนที่อ่าก่อนหน้านี้เท่านั้นนะคะย้อนหลังไปอยากเบิ่งประวัติเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งในช่องเจ๊แดงค่ะคุณผู้ชมคะเอาไปดูตัวเลขแนวทางได้เลยค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรัฐบาลไทยของแม่สว่างเด้อค่ะคุณผู้ชมเจ๊แดง อี พี สามเพิ่นให้มาค่ะ อ่าตัวเลขบนล่างเด้อค่ะคุณผู้ชม ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ อ่าให้มาหกศูนย์ เก้าศูนย์ หกห้าเก้าห้า หกเจ็ดเก้าเจ็ด หกแปดเก้าแปดค่ะส่วนตัวกันให้กันห้าเจ็ดและห้าแปดค่ะคุณผู้ชมบนล่างเด้อค่ะแต่งวดที่แล้วนะคะ เพิ่นให้มา อ่า บนล่างคือกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเข้าตัวอ่าตัว บ่แม่นตัวกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาให้เบิ่งก่อนค่ะ อันนี้แคปหน้าจอแล้วยังเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยจะได้เห็น ตัวเลขที่เฮาเบิ่งผ่านไปแล้วเนาะค่ะเทื่อลืมเนาะค่ะเพราะว่าเลขหลายคู่หรือว่าคุณผู้ชมจะจำเอาแต่ตัวที่เจ้าของมักจังซี่นะ อย่าจำตัวเจ้าของมักเด้อค่ะ ให้จำตัวอื่นนำค่ะคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเอ่อเฮามักตัวนี้ตัวอื่นมันมาตัวใดแน่จังซี่เนาะค่ะเนาะตัวที่เฮามักทดไว้ในใจค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวทดไว้เลยให้ดูเพิ่มเติมตัวที่เราไม่ชอบค่ะเพิ่นให้มาตัวใดแน่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะได้จำได้ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็ของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นให้มามันเข่าล่างนะคะคุณผู้ชม เข้าเลขล่างค่ะล่างออกเจ็ดแปดเนาะค่ะคุณผู้ชม อ่าอันนี้เพิ่นให้มาแปดเจ็ดเนาะค่ะ โอ้ถือป่ะเนาะ ค่ะก็คือของงวดที่แล้วค่ะอันนี้นะคะของเดือนมีนาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นวงกลมให้ตัวที่เพิ่นวงกลมมันบ่เข้าค่ะมันไปเข้าตัวที่ อ่า ตัวที่ไม่ได้วงกลมไม่ได้เน้นนะคะคุณผู้ชม ตัวที่ไม่ได้เน้นแล้วงวดนี้มันจะเข้าตัวที่เน้นหรือเข้าตัวไม่เน้นกะเบิ่งน้ำกันนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางค่ะรัฐบาลไทยไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ซ้ำซ่ามันยังต้นงวดอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะกลางงวดแล้วค่ะบ่แม่นต้นละ กลางงวดแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยถ้าลอตเตอรี่ออกมาเยอะๆเรา อ่า คนที่มักแนวทางเดียวกันเนาะค่ะตัวเลขที่ชอบคือกันมันจะหาหยิบจับยากเนาะค่ะคุณผู้ชมให้หาซื้อไว้จักใบสองใบเนาะค่ะเนาะพอได้ลุ้นรางวัลเนาะค่ะผู้ชมเนาะให้ดูเป็นแนวทางเด้อค่ะขอขอบคุณค่ะเจ๊แดงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันให้จินตนาได้มาให้คุณผู้ชม ได้ดูในช่องจินตนา Channel ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ค่ะแล้วก็จินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่เขามาเบิ่งช่องจินตนาแล้วขอให้คุณผู้ชมสมหวังนะคะคุณผู้ชมสมหวังในตัวเลขที่ชอบค่ะคุณผู้ชมชอบตัวใดก็ขอให้สมหวังนะคะคุณผู้ชมคะขอให้เลขออกมาแม่นๆตามที่ คุณผู้ชมมักชอบเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้มีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงค่ะปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งสิ้นการงานก็อย่าให้มีอุปสรรคนะคะคุณผู้ชม สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขค่ะ มีความสุขกายสุขใจนะคะที่ได้ มี รายได้เพิ่มเติมเป็นกอบเป็นกำเป็นกำไรให้เราได้แบ่งปันไว้ให้ลูกหลานด้วยนะคะคุณผู้ชมคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ